คือมีน้องคนหนึ่งนะครับทักเข้ามาจากสิงห์บุรีบอกว่าซื้อฉลามบังคับ <laughs> ฟังไม่ผิดนะครับ เป็นตัวปลาฉลามบังคับวิทยุ เออผมก็ตกใจมาก เฮ้ย สมัยนี้เขามีปลาฉลามบังคับกันแล้วนะครับ น้องบอกว่าเพิ่งซื้อมาเลยครับพี่ แต่ว่ามันเล่นไม่ได้ เออ มันกดไม่ติด ติดต่อร้านก็ติดต่อไม่ได้ ผมก็เลย อืม ตอนแรกว่าจะไม่รับนะครับ แต่คิดไปคิดมา อ่ะ ลองส่งมาครับ แปลกดี ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันถึงเล่นไม่ได้นะฮะ พอได้ของมาเนี่ย ตัวก็ขาดครึ่งมาเลยนะครับ น่าจะกระแทกจากการขนส่ง นี่ก่อนอื่นก็ต้องเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จก่อนนะครับ แต่ว่าไอ้ตัวที่มันหลุดออกมาเนี่ยมันใส่ไม่ยากครับ มันก็แค่หลุดออกมาจากสลักมันเท่านั้นเองครับ แค่สวมเข้าไปมันก็จะเข้าล็อกพอดีเป๊ะ ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ นี่ยังอยู่ดีปกติดีนะ ระบบการขับเคลื่อนเนี่ยมันใช้ใบพัดสองข้างครับ ก็จะเป็นคล้ายๆใบพัดเรือนะ มีสองฝั่ง เวลาโยกคันโยกของรีโมทเนี่ยก็ต้องโยกทั้งสองข้างเนี่ยพร้อมกันนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งไปข้างหน้านั่นเอง และผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้ดำน้ำนะครับ มันก็จะลอยน้ำไปคล้ายๆเรือนั่นแหละ ชั่วโมงกว่าๆผ่านไปครับ แบตเตอรี่ที่เอาไปชาร์จไว้เนี่ยก็เต็มพอดี เออ เราก็เอามาลอง test ระบบดูซิว่าทำไมมันถึงไม่ติด มันไม่ติดจริงๆด้วยนะครับ ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไร หรือว่าสวิตช์เสียหรือเปล่า แล้วเป็นสวิตช์แบบกดเปิดกดปิดด้วยนะครับ ต้องอาศัยฟังเสียงเอานะว่าเสียงแบบไหนมันปิดเสียงแบบไหนมันเปิด ลองเช็คถ่านรีโมทดู เอ๊ะ ถ่านรีโมทมันอาจจะหมดหรือเปล่านะ ก็เลยเอาถ่านตัวเองมาใส่ ซึ่งก็ไม่แน่ใจด้วยนะครับว่าถ่านของผมเนี่ยมันมีไฟหรือเปล่า <laughs> ก็ลอง test กันไปครับผม แต่สุดท้ายมันก็ยังไม่ติดนะฮะ อืม ก็เลยตัดสินใจลองถอดดูแผงวงจรครับ มันอาจจะมีสายไฟบางเส้นเนี่ยหลุดก็เป็นได้ เออ ใครจะไปรู้นะ ของแบบนี้มันอาจจะหลุดมาจากโรงงานก็เป็นได้ครับ มีส่วน เคยเจอหลายเคสเหมือนกันฮะ แต่พอถอดออกมาดูเนี่ย อืม สายไฟมันก็ไม่หลุดนะฮะ หรือว่าเอ๊ะสวิตช์มันจะเสียหรือเปล่า ก็เลยต้องขออนุญาตถอดสวิตช์ดูอีกครับ เรียกได้ว่ารื้อจนหมดตัวเลยจริงๆนะครับ นี่สวิตช์เขาก็มียางกันน้ำมาแบบนี้นะฮะ ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะรีโมทมันอาจจะเสียหรือเปล่านะ ก็เลยต้องขอลองถอดดูที่แผงวงจรรีโมทอีกสักทีครับ เผื่อว่ามันจะมีอะไรไหม้หรือเปล่า หรือว่าสายแบตเตอรี่เนี่ยมันขาดหรือเปล่า แต่พอถอดออกมาดูด้วยความที่มันเป็นของใหม่นะครับ มันก็ไม่มีอะไรเสียหายเลยสักนิดเดียวครับ ผมก็เริ่มตังหงิดใจแล้วว่าถ่านรีโมทเนี่ยมันหมดแน่ๆเลย และแล้วมันก็ เวรแท้ๆถ่านรีโมทหมด หรือซะหมดตัวเลย อือหือ อะไรกันครับเนี่ย จะบ้าตาย ผมก็ผิดเองด้วยแหละที่ไม่เช็คให้ดีก่อนนะครับ เฮ้ย ประกอบ งานนี้จะโทษน้องอย่างเดียวก็ไม่ได้ครับ มันก็ผิดที่ผมด้วยที่ผมเช็คไม่ดีเองนะฮะ ก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยกับเจ้าโดรนลำนั้นครับ ลำสีขาว อืม อยากจะขอเตือนน้องๆเลยนะครับ ว่าอยากจะให้เช็คพื้นฐานกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะติดต่อมาหาผมเนี่ย เปลี่ยนฐานเปลี่ยนอะไรกันก่อน เอ้ย โอ้โห ส่งมานี่เสียค่าส่งนะครับ โอเคครับ ตามนั้นแหละครับทุกคน ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ